เนี่ยตรงขึ้นไปก็วัดสังกระจายแล้วน่ะ
ฮะ
ตรงขึ้นไปก็วัดสังกระจาย
เขาส่งผู้ชายสักไกลเชียวนะ
เออ เอา บอก มาหาผู้ชายใกล้ใกล้ พอมาหาน้องบอกไกลมาก รถชน
มาหาผู้ชายบอกไกลมาหา
เออพอบอก พอบอกว่าเป็นน้องอะไรเรียบร้อย มาจากไหนแล้วลาดลีกรุงเทพก็แบบโอ้โหใกล้มาก
โอ้ใกล้ใกล้ชิบหาย2 ชั่วโมงเอง
เออ 2 ชั่วโมงบอกพอกับน้องนี่บอกโอ้โหบ่นหูแทบฉีก
<laughs> โอ้บ้านมึงไกล
แล้วตัดต้นไม้ไงอย่างเงี้ยเนี่ย